นุ่นนิวออกมากินข้าวแล้วลูก
นุ่น วันนี้คุณหยกเขายิ้มหน้าบานเลยว่ะสงสัยไปเจอพ่อมาแหงเลย
เผลอเจอมากินข้าวมา
แม่ไม่มีอะไรปิดบังแน่นะคราวก่อนก็แอบโทรศัพท์ไว้ใต้หมอนเพราะเล่นต่อต่อ
ยังไม่ลืมอีกเนาะ
ก็แม่ไปเต้นท่าค้างโคกขึ้นวอใครเขาจะไปลืมลงอ่ะ
ว้ายหยุดพูดได้แล้ว กินไปเดี๋ยวกับข้าวเย็นหมด
อ้าวนิวนุ่น ดีใจด้วยนะเมื่อวานแม่เราถูกหวยนี่
ฮะ
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก 8 4 0 7 7 2
ดิวเยียฉันถูกลอตเตอรี่
ไหนประโยค ประโยค ประโยคถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง2 ใบ
ทำไมแม่ไม่ยอมบอกเราอะ
หรือว่าแม่ไม่รักเราหรอวะ
เราก็ไม่น่าทักเลย
ไอ้นุ่น ฉันเป็นพี่แกนะเว้ย ของที่ฉันอยากได้เนี่ย ฉันต้องขอก่อน
โถเป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องหรือเปล่าวะ
ไปไหนฉันไปก่อนเว้ย
เพราะแบบนี้นี่เองที่ประโยคไม่อยากบอกลูกกลัวจะอ้อนซื้อของใหญ่ๆกันนี่เอง
นุ่นว่าเรามาใช้วิธีแบบสันติกันดีกว่าถ้ามัวแย่งกันแบบนี้ไม่ได้แน่
เออเห็นด้วย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบชุบ แกแพ้ฉันตั้งแต่ฉันเกิดก่อนแล้วเว้ย แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะมาเดี๋ยวนิวกวาดให้ไปนั่งพักเถอะจ้า คนสวย
แกพูดมาเลยดีกว่าว่าแกต้องการอะไร
โอ้โหแม่ทำไมพูดจาอย่างนั้นล่ะผมก็แค่อยากช่วยแม่ไงไม่อยากให้แม่เหนื่อยแค่นั้นเอง
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
อ้าว เอ้ย ชีวิตมนุษย์เงินเดือนนี่มันเหนื่อยเหนื่อยเนาะแม่ เดินทางไปทำงานแต่ละทีก็ลำบากอยากได้รถสักคันก็คงจะสบายขึ้น
ไม่อ่ะ
โอ้โห ดึงดราม่าไปซะยาวตอบมาสั้นๆเองอะ
ฮัลโหล ว่าไงนะแก อ๋อ ใช่ฉันตัดคลิปส่งอาจารย์เหรอ มือถือฉันก็กากอ่ะ งั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีเนาะ โอเค แม่คะ แม่ช่วยซื้อโทรศัพท์ให้หนูใหม่ได้ไหม เอาไว้ตัดคลิปส่งอาจารย์
ได้สิ
อ้าว ได้ไงอ่ะแม่พี่กับไอ้นุ่นซื้อให้ได้นะ
ก็นุ่นมันใช้เรียนส่วนแกน่ะทำงานแล้ว ว่าแต่โทรศัพท์เครื่องใหม่เท่าไหร่อะนุ่น
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแม่
8,000ก็โอเคนะ
80,000
ฮะ 80,000 โทรศัพท์มันบินได้หรือไงวะ
โหแม่ ก็มันเป็นมือถือรุ่นใหม่ สีออกใหม่ สวยอ่ะ
ดูปากแม่นะ ไม่ซื้อ
ยก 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 ยก
ใครอ่ะ
ฉันเอง
เอกแกมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ได้ข่าวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตั้ง2 ใบ ฉันอยากได้นาฬิกาหรูๆไว้ใส่อวดเพื่อนที่บนสวรรค์หน่อย
ฮะ บนสวรรค์เขามีอวดรวยกันด้วยเหรอ
มีสิ ตอนนี้บ้าน3 ชั้นก็มีแล้วนะ หรือไม่ก็เป็นคอนโดที่มีลิฟต์ส่วนตัว
โอ้โห
บันไดผีที่นั่นมันสูง เดินจนปวดหัวเข่าไปหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวฉันจะพยายามหามาให้แล้วกัน
ขอบใจนะ อย่าลืมบัตรเครดิตด้วยล่ะ เอาแบบไม่จำกัดวงเงินด้วยนะ ที่ขอมาทั้งหมด อย่าลืมเผามาให้ฉันด้วยล่ะ
บ้านนี้มันเป็นยังไงกันนะคิดแต่จะใช้เงิน ตายแล้วยังไม่เว้น
แม่ถูกหวยตั้งเยอะ ทำไมไม่ให้อะไรเราบ้างอ่ะ
นั่นสิ อย่างน้อยก็น่าจะซื้ออะไรให้พวกเราบ้างเนาะ
หรือว่าแม่เขาอยากซื้อของขวัญชิ้นโตให้ตัวเอง
แม่คงอยากหนีเที่ยวแล้วปล่อยให้พวกเราสองคนอยู่บ้านกันเองแน่เลย
ป้าหยก ได้ข่าวว่าเป็นเศรษฐีแล้วจะซื้ออะไรก่อนดีล่ะ
บ้าน รถ ที่ดิน หรือโทรศัพท์ดีล่ะป้า
พวกเธอทำบ้านฉันป่วนหมดเลย ฉันก็ว่าจะไม่บอกใครแล้วเนี่ย
ทำไมอะป้า
ก็พอลูกฉันรู้อ่ะ ก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ ถูกเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก
เอาประโยคจะรีบไปไหนอะ
ก็จะไปขึ้นเงินนะสิ ไปก่อนนะ ช่วยฉันด้วยโจรมันวิ่งราวกระเป๋าฉัน
ประโยคเป็นอะไรไหมคะ
ลอตเตอรี่ฉันอยู่ในกระเป๋า ทั้งรถทั้งมือถือของลูกฉัน ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เป็นไรนะประโยคใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวหนูโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ
แม่ เป็นไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
ของที่ลูกอยากได้อ่ะ มันไม่มีอีกแล้ว
ประโยคแกจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน แต่โดนโจรวิ่งราวไปซะก่อน
แม่ แค่แม่ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวของพวกนั้นน่ะ เดี๋ยวผมทำงานซื้อเองได้
แม่อย่าเสียใจไปเลยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแม่ยังปลอดภัย พวกเราห่วงแม่มากกว่าของพวกนั้นอีกนะ
ขอบใจนะ ที่พวกเราเข้าใจแม่จริงๆ
เราสองคนเป็นลูกแม่นะ จะไม่ให้เข้าใจแม่ได้ยังไงหรอก โหยนึกว่าจะได้เป็นลูกเศรษฐีซะละฝันกลางวัน
ก็ไม่เป็นไรนะ แค่แม่ยังอยู่กับเราก็ดีแล้ว คงปลอบใจตัวเองได้เท่านี้
ถ้าฉันเจอไอ้โจรนั่นนะถ้าจะจับมันจักจี้ให้มันใจขาดไปเลยติดคุกก็ยอม ใครเนี่ย นะเดี๋ยวบอกนะว่าแฟนนุ่นน่ะ อ๋อคุยกับแฟนสิ
แฟนอะไรไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่หรอ มาหาใครครับ
ผมเอากระเป๋ามาคืนประโยคครับ
นี่ คุณไปได้กระเป๋ามาได้ยังไงอะคะ
ก็ผมเป็นคนวิ่งราวมาเองครับ
หืม อ้าว ไอ้โจรเหรอ
โอ้ย อยู่เลยแก ไปก่อนไอ้ผมเจ็บ
เอ้ยอย่าขยับ
ก็พี่ผมเจ็บ
อยู่ตัว
พี่นิว ของอยู่ครบ
เฮ้ยจริงเหรอ
ยกเว้นลอตเตอรี่
ฮะ ไอ้นี่
โอ้ย
โอ้ยมาเลย
ไม่โอ้ยผมเจ็บ
เอาคืนมาสิวะ
ผมไม่มี
ไม่มีได้ไงแกยังมีกระเป๋าแม่ฉันเลย
หยุด นิวหยุด
หยุดแล้วล่ะแม่มันขโมยลอตเตอรี่แม่นะ
จอนนี้แม่จ้างมาเองแหละ
ฮะ
แม่ก็แค่อยากรู้ว่าถ้าของพวกนี้หายไปอ่ะแกจะห่วงอะไรมากกว่า แต่ลูกก็ทำให้แม่เห็นแล้ว
โอ้ย ขอโทษครับพี่
ก็ของที่สำคัญที่สุดคือแม่ไงคะ
จริงๆแม่ก็มีของขวัญให้ลูกๆแล้วนะ
มันคือ
ของขวัญก็คือ แม่ซื้อประกันชีวิตให้ตัวเอง เวลาเจ็บป่วยอ่ะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนพวกลูกไง นี่ถือว่าเป็นของขวัญไหม ไว้แม่ไม่อยู่แล้วอ่ะค่อยเป็นเศรษฐีแล้วกัน
โหแม่ไม่มีใครเขาอยากให้แม่จากไปเพียงเพราะหวังเงินประกันหรอกนะถ้าไม่ใช่ไอ้นุ่นอ่ะ
งั้นแม่ซื้อมือถือใหม่ให้คนละเครื่องละกัน ส่วนเรื่องรถอ่ะรอให้หน้าที่การงานแกมั่นคงก่อนแล้วค่อยคิด หาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองอ่ะมันภูมิใจกว่าตั้งเยอะ
ครับ
เราก็ด้วยเข้าใจไหมนุ่น
เข้าใจค่ะ
เห็นไหมว่าของบางอย่างอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ราคาแค่แกสองคนอยู่กับแม่แม่ก็มีความสุขแล้ว